เฮ้ย จริง ๆ นะเว้ย ภาพถ่ายติดวิญญาณ ฉันถ่ายมาได้เมื่อวันก่อน ชัดมากเลยด้วย ดูดิ ไหนวะ
ไหนวะ
อ่ะ ลืมไป ต้องกลับหัวก่อน อะไรวะ ยังไม่เห็นอีกเหรอ
ไม่เห็นมีอะไร
ฉันก็ไม่เห็นมีผีตรงไหน บ้า ไม่มีทางอ่ะ มันชัดขนาดนี้ นี่ไงตา นี่ก็ปากไง ดูดีๆสิวะ อะไรกัน ไม่มีใครเห็นได้ไง ฮะ มันขยับ เฮ้ยเฮ้ยมาดูนี่สิ
หุบปากไปเลย
แกเห็นพวกฉันโง่หรือไง จะมาหลอกกันละสิ อย่าบอกใคร อ้าว เป็นอะไรไปอีกล่ะแก เปล่า ไม่มีอะไร